ครับสวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องสุขุสุคนนะครับทางช่องเดี่ยววรวีร์นะครับสร้างสรรค์ปั้นศิลป์ ก่อนอื่นก็ สิมาบอกกล่าวพี่น้องว่าคลิปนี้ขอมารีวิวพิณนะครับก่อนส่งนะครับผม บ่ได้เฮ็ดคลิปลงในช่อง น่าสิ หลายเดือนก็ว่าได้นะครับต้องขออภัยหลายๆเพราะว่ายากงานอยู่นะครับสำหรับคลิปนี้ขอรีวิวพิณตรงนี้นะครับเป็น พิณไม้ขนุนนะครับทรงใบโพธิ์ ไม้ขนุนท่อนเดียวนะครับผม นะครับ ทรงใบโพธิ์ สลัก วรวีร์นะครับลายเซ็นข้างหลัง นะครับ โป่งคุดหลังนะครับ คุดข้างหลัง นะครับ โป่งไม้ขนุน นะครับผม หัวแกะ CNC นะครับ ก็ อันนี้ส่งไปทางกาฬสินธุ์นะพี่น้องเนาะ ครับ มารีวิว เสียงพิณโป่งนะครับจากค่ายสร้างสรรค์ปั้นศิลป์ของผมนะครับเดี่ยววรวีร์นะครับพี่น้อง นะครับเสียงพิณ นุ่มๆนะครับ วันนี้คลิปนี้ผมขอใช้การรีวิว ในรูปของการแนะนำการเล่นลายเต้ยโขงแล้วกันนะครับให้เป็นพื้นฐานเนาะพี่น้องเนาะก็ถือว่าเป็นการรีวิวที่ ได้ประโยชน์นำพร้อมแล้วก็ได้รีวิวพิณนำพร้อมได้รีวิวเสียงพิณ นะครับไม้แห้งๆนะครับเสียงใสๆ แล้วก็ได้ แนะนำพี่น้องไปนำนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก่อนอื่นก็ตั้งเสียงพิณให้คือกันก่อนก็ได้นะครับ ผมบ่ได้ตั้งใส่ tuner นะครับตอนนี้บ่รู้ว่าอยู่คีย์ใดแต่ว่าถ้าพี่น้อง บ่ได้ใส่ใจเรื่องคีย์นะครับก็คือตั้งเสียงให้คือผมเลยนะครับ สาย1ครับ สาย2สาย3นะครับกดเป็นทางใหญ่ครับ ผม วางเฟสโดยการคำนวณจากคอมพิวเตอร์นะครับใช้ระบบคอมพิวเตอร์คำนวณเสียงที่ได้มาตรฐาน ระยะการความสูงของสายกะ ได้มาตรฐานนะครับ กะโอเคครับผม ตั้งเสียงคือกันแล้วบัดนี้ ผมสิแนะนำในรูปแบบ การเล่นที่ให้มัน มีลูกเล่นเพิ่มขึ้นละกันนะครับเป็นพื้นฐานเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเห็นพี่น้องหลายท่านเล่น ยังเล่นแบบ เขาเรียกว่าเล่นแบบการนับโน้ตอยู่นะครับสิเล่นประมาณนี้นะครับการนับโน้ตสิเล่นประมาณนี้ นะครับ นะครับนี่คือการเล่นแบบนับโน้ตนะครับเล่นท่องโน้ตลาลาซอนมีลาซอนโดลาซอนมีลานะครับ เล่นแบบนั้น บ่ได้เห็นหน้าเห็นตาได้พี่น้องเนาะก็คือคัน กล้องผมก็บ่ค่อยดีปานใดนะครับก็เลยว่าให้โฟกัสที่ตัวพิณแล้วกันนะครับผม ก็เอาประมาณนั้นนะพี่น้องเนาะแล้วก็ แนะนำเทคนิคการเล่น นะครับ การเล่นนับโน้ตนั่น มันสิมีข้อ ที่เอามาเปรียบเทียบกันกับการเล่นที่ ให้โน้ตลูกเล่นเพิ่มขึ้นนะอยู่ตรงที่ว่า1มือขวานะครับมือขวานี่ถ้าดีดแบบนับโน้ตนี่ส่วนใหญ่แล้วสิเห็นการดีดลงอย่างเดียวนะครับสิดีดแบบนี้ เนี่ยดีดลงอย่างเดียวนะครับดีดลงอย่างเดียว นะ หรือ บางท่านอาจสิพอมีเทคนิคนิดนึงอาจจะดีขึ้นลง บางท่านก็อาจสิดีดประมาณนี้นะครับแต่ในลักษณะเดียวกันก็ยังเป็นการเล่นแบบนับโน้ต หรือนับตัวเลขอยู่คือเก่านะครับ1 2 3 4 5 6หรือลาซอนมีลาซอนลานับเป็นคำนั่นเองเขาเรียกว่าเล่นเป็นคำคำ นะครับ บัดนี้ สิ่งที่สิแก้ไขนะพี่น้องเนาะเป็นพื้นฐานนะครับแก้ไขให้พี่น้องไปแก้ไขข้างขวา มือขวามือดีดนะครับมือขวามือดีดให้มือขวาดีด ให้เกิดความนิ่มนวลเพิ่มขึ้นนะครับอย่างเช่นสมมุติว่าเฮาหัดกอปิกเนี่ย นะครับให้มีความนิ่มนวลให้มีความพลิ้วไหว นะครับตรงนี้ให้ไปแก้นะครับนี่คือจุด พื้นฐานเบื้องต้นที่ผมมาแนะนำเทคนิคให้พี่น้องไปแก้ไขนะครับสำหรับผู้ที่เล่นแบบนับตัวโน้ตอยู่นะครับข้อ2นะครับมือขวาไอ้มือซ้ายเฮาเนี่ย ให้ เขาเรียกว่าเล่นแบบ กิ้งนิ้ว หรือเล่นแบบโน้ต 2โน้ต3โน้ต เล่นประมาณนี้นะครับเล่นแบบว่า ให้นิ้วเนี่ย ให้นิ้วมันหมุนนะครับให้นิ้วมันหมุนแล้วก็ ให้วิ่งอยู่ตลอดนะครับ อย่างเช่นสมมุติว่า ประมาณนั้นนะครับถ้าพี่น้องยังฝึกมือข้างซ้ายแบบนี้ยังบ่ทันได้ก็ อาจสิเป็นลักษณะ อาจสิเป็นประมาณนี้ก็ได้นะครับเอามือขวาเป็นตัวเอกไปก่อนนะครับแล้วหลังจากนั้นค่อยฝึกมือซ้ายให้เขาเรียกว่าให้มันไหลลื่นเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับนั่นคือจุดที่ต้องไปแก้นะพี่น้องเนาะ แล้วก็ข้อที่3นะครับข้อที่3ให้พี่น้องเปลี่ยนความคิดโดยการ หยุดการท่องโน้ตนะครับหยุดการท่องโน้ตว่าลาซอนมีลาหยุดการท่องโน้ตตรงนั้นไว้นะครับ ให้พี่น้องไปฟังเอาสำเนียงมาเล่น นะครับมากกว่าการท่องโน้ตเพราะว่าอย่างน้อยๆนี่พื้นฐานของพี่น้องมีแล้วก็คือ เพราะฉะนั้นให้พี่น้องเพิ่มตัวโน้ตเข้าไปโดยการไปฟังเอาสำเนียงสมมุติว่า คือจังผมเล่น นะครับ บัดนี้ ให้พี่น้องเอามาเปรียบเทียบกับที่พี่น้องเล่น ผมสิมีตัวโน้ตเพิ่มเข้ามาคือ มีซอนลา ซอนลามีซอนลา นะครับ จากของพี่น้องสิเป็นลาซอนมีลา นะครับ นั่นคือ ถ้าเฮาบ่ได้โน้ตบัดนี้ถ้าบ่ได้โน้ตคือผมบ่ได้บอกโน้ตไป แต่ว่าผมเล่นให้ฟังเป็น ให้พี่น้องเปลี่ยนความคิดให้มาจำเอาสำเนียงนะครับแต่ดาเดวเดดาแดนเดวประมาณนั้นนั่นคือสำเนียงนะครับ คือสำเนียงแล้วใช้การคำหา นะครับใช้การคำหาจำเสียงจำสำเนียงแล้วก็คำหา นะครับ มันสิทำให้การนับตัวโน้ตของเฮานั่น ค่อยๆหายไปนะครับค่อยๆหายไปถ้าเฮายัง เรียนรู้อยู่แต่จุดเดิมๆคือจัง ท่องอยู่แต่ลาซอนมีลาพี่น้องสิบ่ฉีกออกจากตัวนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นให้เปลี่ยนความคิดการท่องโน้ตลาซอนมีลานั่นให้เปลี่ยนความคิดตรงนั้นบ่แม่นว่าผิดเด้อพี่น้องแต่ว่ามันเป็นการ นับเป็นคำเป็นคำ มันก็เลยทำให้ลายพิณของเฮานั้นมันแข็งนั่นเองนะครับมันแข็งนะครับมันแข็งนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเฮาอยากให้เสียงพิณของเฮามันไหลลื่นเฮาก็ต้องจดจำเอาสำเนียงมาเล่นให้ได้นะครับแล้วก็ พยายามเฮ็ดที่ผมบอกคือว่ามือขวา มือซ้าย นะครับ สังเกตเบิ่งจุดง่ายๆนะครับจุดง่ายๆ การเรียนรู้บ่จำเป็นต้องเรียนรู้เบิดทั้งลายก็ได้นะครับแค่เอาเคล็ดลับ เคล็ดลับนั่นไปใช้แต่ว่ามันได้ใช้ในทั้งลายเลยนะครับเบิดทั้งลายเลยแต่เคล็ดลับแค่นิดๆหน่อยๆนะครับบางจุดที่พี่น้องต้องเฮ็ด คืออย่างสมมุติว่า มีซอนลาลาลา มีซอนลาซอนลามีซอนลาที่ผมเล่น นะครับผมสิดีดประมาณนี้ นะครับบัดนี้ถ้าเฮาเพิ่มลูกเล่นข้างขวาเข้าไป นะครับนี่คือการเพิ่มลูกเล่นข้างขวาเข้าไปแต่แล้วแต่แล้วแต่แล้วพี่น้องก็ไปจำเอาสำเนียงตรงนี้บัดนี้ สิ่งที่พี่น้องควรสังเกตคือเทคนิคมือซ้ายที่ผมเล่น มือมันสิไหลแบบนี้ครับ พี่น้องสังเกตมันสิไหลมันสิเป็นลูกคลื่นนะครับ นะครับ ลูกคลื่นเป็นสูงต่ำสูงต่ำสูงต่ำเป็นลูกคลื่นนะครับ นั่นคือเขาเรียกว่าสำเนียงเนาะพี่น้องสำเนียง พี่น้องให้เอาลูกเล่นตรงนี้ นะครับ ไปค้นหาในตัวเองนะครับบ่จำเป็นต้องเลียนแบบตามผมเป๊ะๆหรือว่า ตามผู้ใด เป๊ะๆนะครับ เพราะว่ามันสิเป็นการตีกรอบให้เจ้าของนะครับ การฝึกมันสิ ยุ่งยากมากขึ้น เพราะฉะนั้นเราเล่นแบบ ให้เป็น แนวของตัวเอง แนวคิดของตัวเอง แต่นำหลักการที่ ผมแนะนำเนี่ยไปใช้ลองเบิ่งนะครับ มันสิทำให้เรานั้น ฝึกได้สบายขึ้นนะครับ สบายใจขึ้น เพราะว่าเราบ่ได้ย้านมันผิด เพราะว่า เอาแนวทางนั้นมาฝึกเป็นของเราเองนะครับ ฝึกแล้วพี่น้องสิบอกว่าผมเล่นมาตั้งแต่น้อยๆผมเก่งได้ปานนี้ <laughs> ก็แล้วแต่นะครับ นั่นคือความหมายของการฝึก ที่บ่ได้ตีกรอบนะครับ นั่นเป็นจั่งซั้นเนาะพี่น้องเนาะ บัดนี้ ถ้าเราเอามาเปรียบเทียบ ในรูปแบบของ ลายที่เขาบัญญัติมาก็คือการเล่น ที่ผมว่าเล่นเอาสำเนียงมาลูกเล่นหลายๆนั่นก็คือการเล่นแบบ3จังหวะนั่นเองนะครับ อันนี้เขาเรียกเป็นลายเต้ย เต้ยโขงเต้ย3จังหวะ เต้ย3จังหวะก็คือการเล่น ให้มี โน้ตเพิ่มขึ้นนะครับ เพิ่มขึ้นจากที่เล่นโน้ต1จังหวะก็คือการเล่นนับโน้ตที่ผมบอกพี่น้อง นะครับ ถ้าอันนี้คือ1จัง1โน้ต เล่น2โน้ตก็เป็น บัดนี้เล่น3จังหวะเล่น3จังหวะก็คือเล่นแบบเพิ่มโน้ตเข้าไปนั่นแหละพี่น้องเล่นให้โน้ตหลายๆขึ้นสิจักโน้ตก็แล้วแต่นะครับก็เลยกลายเป็นว่า เรียกง่ายๆก็คือเป็นการเล่น ลายเต้ย3จังหวะนะครับ3จังหวะเอา เพิ่มตัวโน้ตเข้าไปนะครับที่เป็นเต้ยโค้งเต้ยเข้ามาหยังเอามาร่วมกันเข้า นะครับ ที่จริงๆแล้วเล่นจั่งใดก็ถูกเบิดล่ะพี่น้อง นะครับเอาอันใดมาร่วมกันก็ถูกเบิดนะครับก็เลยสิเป็น บางท่านอาจจะเล่น ก็มีนะครับเล่นแบบนี้ก็ได้นะครับ หรือสิเป็น หรือสิเป็น ได้ทั้งนั้นนะครับได้ทั้งนั้นเนาะพี่น้องกับผมถึงบอกว่าให้พี่น้องนั่นเอาแนวคิดเอาเทคนิคนั่นไปประยุกต์ใช้ในตัวเอง โดยเป็นตัวของตัวเองนะครับมันก็สิ ยิ่งดีนะครับเพราะว่าเราบ่ได้เลียนแบบของไผอยู่แล้วแต่ว่าเรานำหลักการนั้นไปใช้ นะครับ ถึงมันสิไปถูกต้องตรงกับของผู้ใดก็แล้วแต่นะเราฝึกได้ถือเป็นสิ่งที่ดีนะพี่น้องเนาะ โอเคผมเอาแนวคิดมาให้พี่น้องพี่น้องลองไปศึกษาเบิ่งนะครับ นะครับ บางที่เฮาเล่น ได้หลายๆแบบยิ่งดีนะเอามาบวกบวกบวกกันเข้ายิ่งกลายเป็น สำเนียงที่แบบค่อนข้างซับซ้อนแล้วก็ค่อนข้างน่าค้นหามากขึ้นด้วยซ้ำนะพี่น้องเนาะ นะครับประมาณนั้นเนาะพี่น้องเนาะบัดนี้คันสิน้องสิไปเล่นคือจั่งเต้ยพม่าจั่งซี้ก็ใช้หลักสูตรเดียวกันใช้แนวคิดอันเดียวกันนะครับต่อไปเต้ยพม่าเต้ยพม่าคือกัน แต่ละท่านก็อาจสิเล่นบ่คือกันแต่ว่าโครงสร้างของเขามาอันเดียวกันนะครับเพราะโครงสร้างของครูดั้งครูเดิมมันมาจั่งซี้อยู่แล้ว ลาทีลาทีละซัน นะครับเนาะพี่น้องเพราะฉะนั้นคันนับโน้ตก็สิเป็นแบบนี้ นะครับ บัดนี้ถ้าเราเอา3จังหวะไปใส่หรือเราเพิ่มโน้ตหลายๆขึ้นเอาเทคนิคที่ผมบอกไปใช้ ก็สิเป็นลักษณะการเล่น ไหลไหลไหลโน้ตไปเรื่อยๆคือกันกับเต้ยโขงเมื่อกี้นะก็สิเป็น นี่คือการเอาโน้ตมาขยี้เอาโน้ตมาย่ำเอาโน้ตมาโยมนะครับเอาโน้ตมาเล่นนั่นเองนะครับเอาโน้ตมาเล่นนั่นเองนะครับ จากที่เฮาเล่นโน้ตตัวเดียวๆคือ เป็นคำๆนี่เฮาเอามาเล่นหลายๆ ย่ำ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 เล่นเล่นเล่นไปเรื่อยๆเอาโน้ตมาสับมาสับมาสับนะครับเอามาย่ำนั่นเองนะครับพี่น้องคือเฮาเทศย่ำนี่เอา หอมใส่เอาอีหยังใส่นะครับเอาผักนั่นผักนี้ใส่นั่นคือการยำตัวโน้ตนั่นเองนะพี่น้องให้คิดง่ายๆนะครับอย่าไปคิดซับซ้อนนะครับ เรียนพิณง่ายๆสไตล์เดี่ยววรวี พี่น้องสิมองเห็นจุด เขาเรียกว่าจุดปองนะครับคิดไปคิดวนมาเล่นฝึกไปฝึกมาพี่น้องคิดว่าอ๋อเป็นจั่งซี้นี่เองนะครับเดี๋ยวเราสิเห็นจุดปองของเราเองนะครับเพราะฉะนั้น อย่าไปตีกรอบให้การฝึกนะครับเล่นไปโลดนะครับเล่นไปโลดแต่อย่าทิ้งโครงสร้างนะพี่น้องอย่าทิ้งโครงสร้างดั้งเดิมเขามีโครงสร้างแบบนั้นเต้ยก็ให้เป็นเต้ยบ่แม่นไปเล่นเต้ยฟาดออกสุดสะแนนพุ่นบ่ได้เดะพี่น้องนะครับนั่นคือการเล่นผิดโครงสร้างของเขานะครับ ให้ยืนยัดโครงสร้างไว้แต่ว่า สไตล์เป็นแบบใดก็ได้นะครับเอาตัวโน้ตมาย่ำย่ำหลายๆคันสิเล่นแบบ หรือสิเป็น นะครับ แล้วแต่เราสิเล่นหรือ นะครับก็อยู่ที่ไอเดียของตัวเองอยู่ที่มือเรามันสิไปลื่นหม้องใดไปหม้องใดไปหม้องนั้น นะครับความคิดพาไปหม้องใดไปหม้องนั้น ก็โอเคนะครับเนาะคลิปนี้เป็นการรีวิวเสียงพิณ นะครับ ดีบ่ดีกับพี่น้องฟังเอา นะครับตัวโน้ตถูกเป๊ะนะครับ นะครับ ตั้งเสียงกลมกล่อม นะครับเล่นอยุ่ไสก็ได้ นะครับ พิณตัวนี้ส่งไปที่กาฬสินธุ์นะที่บ้านผมนะครับส่งไปให้ ป๋าเพิ่นสั่งนะครับทางบ้านผมนะครับก็ สมบูรณ์นะครับ เป็นพิณไม้ขนุนท่อนเดียว ท่านใดต้องการนะครับ พิณเสียง ดีๆมาตรฐานนะครับ ก็ติดต่อมาได้นะครับสั่งมาได้เลยนะครับทาง 0983099954 นะครับเบอร์ของผมเดี่ยววรวีร์ ค่ายสร้างสรรค์ปั้นศิลป์นะครับค่ายพิณ ค่ายสร้างสรรค์ปั้นศิลป์นะครับ ผมลงมือเองนะครับพี่น้องนะครับก็ ส่ง ก็เลือกพี่น้องเลือกสามารถเลือกส่งได้นะครับตามความพอใจนะครับกับประมาณนั้นนะพี่น้องเนาะ มื้อนี้คลิปนี้ ได้รีวิวพิณน้ำพร้อมแล้วก็ได้แนะนำพี่น้องน้ำพร้อมก็หวังว่าอาจสิ บ่ได้น้อยก็ได้หลายนะครับบ่ได้หลายก็ได้น้อยละนะครับเอาไว้ซ้ำนี้คลิปนี้มันสิยาวเกินไปนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวจังพ้อกันคลิปหน้า ขอให้พี่น้องอยู่ดีสบายนะครับ ก็เดี๋ยวที่ฝาก สำเนียงไล่ไว้แล้วก็ จบคลิปเนาะพี่น้องเนาะเอาไว้ส่ำนี้นะครับเนาะสวัสดีครับ